สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มีแนวทางมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ นางเอกลิเก กราบขอพรพ่อปู่ฤาษีพรหมเมศคอหวยแห่ส่องเลขเด็ด พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงกำลังเดินหน้าตามหาเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยสำนักต่างๆ สื่อสังคมออนไลน์ หรือจากเหล่าคนบันเทิง และวันนี้ที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ มีประชาชนได้พาครอบครัวมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางเก้าหน้า สูง สิบหก เมตร พ่อปู่ฤาษีพรหมเมศองค์ใหญ่ที่สุดในโลก กุมารทองเจ้าสัวเฮง ประชาชนได้เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ภายในอาสมเพื่อขอโชคขอพร ขอความเป็นสิริมงคล และยังได้ให้อาจารย์ฤาษีเณรลงนะพระลักษณ์หน้าทอง เจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐี และร่วมพิธีถวายข้าวสาร ประพรมน้ำมนต์หมื่นวัด โดยมีน้องปอยลูกท่าเรือ นางเอกลิเกดัง คณะสอนรามน้ำเพชร เดินทางมากราบไหว้ขอพร ถวายฟักทองและข้าวสารจำนวน สองร้อย กิโลกรัม ซึ่งน้องปอยจะเดินทางมากราบขอพร และถวายสิ่งของต่างๆ แก่ปู่ฤาษีพรหมเมศเป็นประจำทุกเดือน และที่บริเวณกระถางธูปมีการจุดธูปเสี่ยงทายไว้ ปรากฏเลข เก้าเก้าห้า เก้าเก้าห้า อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐีรับทรัพย์ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ